Vrei să pleci, dar numai, numai ei, numai, numai ei, numai, numai, numai ei. Mai, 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 Numai, numai, numai ei, chipul tău și dragostea
วันนี้พวกเรา มัคคุเทศก์น้อยโรงเรียนบ้านคลองใหญ่ จะพาไปเที่ยวเกาะปุยกันนะคะ
ไปเลย
เกาะปุยเป็นสถานที่ท่องเที่ยวพักผ่อน ซึ่งแวดล้อมด้วยธรรมชาติงดงาม บรรยากาศร่มรื่น เป็นอิสระอยู่ใกล้ฝั่ง การเดินทางสะดวกปลอดภัยทุกฤดูกาล
วันนี้ท้องฟ้าแจ่มใส พวกเรามัคคุเทศก์น้อยจะพาไปเที่ยวเกาะปุยกันนะครับ ไปกันเลย เย้
พอถึงป้ายนี้ก็เลี้ยวซ้ายกันเลยนะคะ
ดูตามมือของพวกเราเลยครับ นั่นคือเกาะปุย เกาะสวาท หาดสวรรค์ ของคนที่ต้องการพักผ่อนแบบสงบ เห็นแล้วอดไม่ได้ต้องเก็บภาพเป็นที่ระลึกสักหน่อย
เกาะปุยประกอบด้วยเนินเขา มีสวนมะพร้าว สมุนไพรนานาชนิด บ่อดินสอพอง และระบบนิเวศที่สมบูรณ์ เป็นแหล่งอนุบาลของสัตว์ทะเล ที่ได้รับการกล่าวถึงเมื่อครั้งพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวเสด็จประพาสตราด
หาดทรายที่เกาะปุยมีลักษณะเลนปนทราย จึงไม่เหมาะสมสำหรับว่ายน้ำ แต่เหมาะสมสำหรับผู้ที่รักสงบและต้องการพักผ่อนเงียบๆ
วิถีชีวิตชาวบ้านที่เกาะปุย มีอาชีพประมงเป็นส่วนใหญ่
คือก้ามปูม้า นี่อันนี้คือวิธีแกะกันเลยนะครับ
นี่คือกิจกรรมส่วนหนึ่งของโครงการมัคคุเทศก์น้อย โรงเรียนบ้านคลองใหญ่ พาเที่ยวเกาะปุยครับ
ขอขอบคุณคุณลุงโกมินทร์ จุตินานนท์ ที่ได้ให้ความอนุเคราะห์ ในการให้ข้อมูลแหล่งท่องเที่ยวแห่งนี้ และขอขอบคุณท่าน ผอ.ลือชัย จามริกุล ที่ได้ให้การสนับสนุนการดำเนินงานจนสำเร็จลุล่วงไปได้ด้วยดี ขอขอบคุณค่ะ
Numai, numai ei, numai, numai, numai ei. Mai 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 mai.